อืม ใช่คุณจูแม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ขอดูบัตรดิพี่
ขอดูบัตรได้ไหมครับ โชว์เลยครับ
ID card ครับ ID
ID card โชว์เลย
โห เฮ้ยเหมือนกาแฟเนาะ
มาง้ออ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษนะที่วันนี้เหวี่ยงใส่อีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
เรามาง้ออะ
ง้อใครครับ
ง้อคุณแหละ
สวัสดีครับน้องสุพัฒน์
สวัสดีครับพี่
ง้อทำไมครับ
อุ้ย
อุ้ย
แสดงว่าไม่ได้งอนนะ
ไม่
ใส่ต้องอีกเพลงว่ะ
หึ
ต้องแบบเพลงเธอเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่ฉันรักอีกต่อไปอ่ะ เฮ้ยเราได้เลยขอโทษ
เองเคยฟังเพลง Return หรือ Star ของ Room 39ไหมเองเคยได้ยินไหมพอได้ยินไหม
ตอนนี้คุณจุ๊บ
เอางี้เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้แป๊บนึง
เฮ้ยพี่บามกระซิบนะพี่บาม ขอฉบับปรับปรุงขอฉบับปรับปรุง
คุณนี้น่ารัก
คุณจุ๊บมีแฟนไปยังอ่ะครับ
ไม่ได้ยิน
ไม่มีครับไม่มี
ได้ยินปะ ไม่รู้พี่เนียว
เราจะจีบอะได้ป่ะได้ป่ะ
หมายถึงจีบใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
พอได้เนาะเพลงนี้
ได้ครับพี่
มาเว้ยทางของหมาหมาบ่มีสิทธิ์เอาเลยครับ
<laughs> ฮะ
พวกพี่พร้อมกินอาหารหมาเว้ยพวกพี่พร้อมเองอะ แต่พี่ขอเป็นอาหารเปียกนะรอบนี้
คุณแฟนเขามีแฟนใหม่ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
มีไหมครับ
ยังไงครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
มีไหมครับสุวัสดิ์มีไหม
ไม่มีครับ เห็นว่าคิดถึงคนชื่อจุ๊บอย่างเดียวครับ
ตอนนั้นเมาแบบเทน้ำเทท่าแต่ก็พยายามห้ามยุว่าแบบใจเย็น
พี่แต่เอาตรงๆนะเพลงปุ๊บผมขึ้นปุ๊บผมไม่ได้ยินเสียงเขากันเลยนะ
ใช่เหรอพี่เบามากเลยนะพี่ลดให้ เบายัง
ได้เหรอ
ขอดูบัตรอีกสักทีได้ไหมครับ
คิดถึง
ขอดูบัตรอีกสักทีได้ไหมครับ
ดูทำไมครับดูไปแล้ว
เอาดูเฉยๆว่าใช้นามสกุลเดิมหรือเปล่าขอดูหน่อย
ก็เหมือนเดิมทุกอย่างแหละ
โอ้หิวไปเฮีย
ขอดูหน่อยครับ
ให้มันเป็นอดีต
มีรองสุดด้วยเหรอ
โอเคครับ ไอชาโดมันจะไปฟ้องพี่จิ๋วนะไอชาโดมันจะไปฟ้องพี่จิ๋วนะ
ไม่ฟ้องเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้องเลยฟ้องเลย
เฮ้ยพี่ถามว่าอะไรดีวะพี่ กระซิบนะกระซิบ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหม
คุณ คุณจุ๊บสบายดีไหมครับ
สบายดีครับสบายดีมากเลยครับ
ฮะเฮ้ย
ไม่มันก็ต้องประชดกันอยู่แล้วคนมันเคยอันเนี้ย
ว่า
เองก็ต้องค่อยคุยคุยค่อยๆคุย
อยู่นะ
ไอ้เหี้ย
พี่ก็บอกเดี๋ยวซื้อตั๋วแล้วเดี๋ยวซื้อตั๋วแล้วไปกอทอแล้ว
อันนี้สายลมเหรออันนี้ตามสายลมเหรอ
ตามสายลมมา
ใช่ครับตามสายลมครับ
ใช่ เอาเดี๋ยว
ตามสายลมเนาะ
ใช่ครับตามสายลม
น้องสุวัสดิ์บอกว่าเลี้ยงข้าวหน่อยได้ไหมครับอยู่ใกล้อะครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปรับถึงบ้านเลยครับ
เดี๋ยวไปหาแฟรงค์บอกเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเลี้ยงเอง
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่
ตีน้อยไหมครับสุพัฒน์
ครับพี่เอาพี่แฟรงค์ไปด้วยได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับ
<laughs> เอาแล้วตอนนั้นนะครับเรา
ไอ้
ตอนไหนครับ
สามแม่ลูกอะครับ
อืม
ฉบับปรับปรุงไม่น่าพอว่ะ
ตอนไหนครับจำไม่ค่อยได้เลย
ไอ้ เปิด
จำได้ไหมครับสุวัสดิ์ เราสามแม่ลูกที่
จำได้ครับที่นั่งจุ่มกล่องกันครับ
เห็นไหม
กล่องจุ่ม
อืม
นั่น
ล้มชมล้มแชมป์อะไรก็ว่าไป
หวานมากครับมีการจะไปส่งกันด้วย
ถ้ามันไม่ได้จริงก็ขอโทษที่ติดต่อไป
ก็มีเพลงไหมมีเพลงไหม
ลืมไปแล้วอะครับมันนานแล้วอะ
ฮะ
บอยเพลงจะจบละ
อะไรนะครับ
ลืมไปแล้วครับมันนานแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
แต่เหมือนมีคนไม่ลืมนะ
จริงเหรอครับถ้าเขาไม่ลืมเขาจะไปมีแฟนใหม่เหรอครับ
อุ้ย
ไม่มีนะ
โสดนะ
ยังยืนยันคำเดิมนะว่าไม่น่ามีเนาะแฟรงค์เนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่น่าเหรอครับเขาว่าไม่น่า
ไม่ น่าไม่ครับไม่
เลิกเลิก
ไม่น่าหรือไม่มีเหรอครับ
เลิกมาร้องไห้กับพี่ได้แล้วแฟรงค์พี่ขอละ
ไม่น่ามีครับ ใช่เองก็เลิกเมาได้แล้วเว้ย เลิกกินเหล้ากินเบียร์ทีแล้ว
แหวแหว แหว
ทำไมก่อนนอนต้องโทรมาร้องไห้ด้วยวะ
เนี่ยครับ
ร้องไห้เพราะคนใหม่เขาทิ้งหรือเปล่าครับ
มันบอกเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วแต่ก็ยังทำใจไม่ได้
<laughs> ตอนนั้นผมอยู่กับเพื่อน7 วัน 7 คืนนะครับ
ทำอะไรเหรอครับ
หึ
ทำอะไรเหรอครับ7 วัน 7 คืนอะ
ไม่หลับไม่นอนนะครับผมมัวแต่คิดถึงคุณนะครับ
มีอะไรพูดเลยแฟรงค์เลย
คุณคิดว่าผมเชื่อเหรอครับเนี่ย
อ้าว
มีในใจพูด
อ้าว
เคยรักกันเว้ย
ก็จริงตอนนั้นน่ะมันทำใจลำบาก ผมอยู่กับเพื่อนยันเช้ายันเช้าทุกวันแหละ
อยู่กับใครครับ
ไปแล้วผมไปแล้วผมขอโทษผมผิดไป
อ้าว
เอาอย่าให้บอกชื่อ
แล้ว
อ๋ออยู่กับสุพัฒน์กับพี่แม็กกับเนี่ยครับทั้งหมดนี่แหละครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นผมผิดไปแล้วผมผิดน้อยผมขอโทษ
ตอนนั้นผมผิดไปแล้วครับผมคิดน้อยผมขอโทษครับ
คิดน้อยเรื่องอะไรอะครับ
ตอนที่เรา
หลายเรื่อง
นี่คุณยังไม่โตเหรอครับ
ฮะ
ไอ้ตอนนั้นผมยังไม่โตผมยังไม่
ใช่ครับตอนนั้นผมยังไม่โตครับ
แล้ว7 เดือนผ่านไปคุณโตแล้วเหรอครับ
โตแล้วครับ
ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
เขานับเป็นวันเวลาเลยนะเนี่ยพี่
คิดอะไรได้เยอะเลยครับ
คิดอะไรได้บ้างครับ
<laughs> คิดว่าไม่ควรทิ้งคนดีๆแบบคุณไปครับ
โอ้ย
เพิ่งคิดได้เหรอครับเนี่ย
โอ้โห
หวานครับคู่นี้น่ารัก
คุณเพิ่งรู้เหรอครับว่า
น่ารักครับ
คุณหาคนแบบผมไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
น่ารัก นี่นะ
เรื่องแบบเรื่องมันใช้เวลาในการคิด
เพิ่งคิดได้เหรอครับ
จริงนะอันนี้จริงนะ
โอ้ไอ้เหี้ย
หมายถึงว่า คนที่มันไม่รู้อะไร
เขินอยู่เหรอครับที่เงียบ
ต้องใช้เวลาในการคิด
ผม
เดี๋ยวมา
ผมก็ไม่รู้จะกลับไปแก้ไขมันกลับไปแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วอะครับมีแต่ เวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะครับ
ทำก่อนสิครับ
ไม่แต่อย่างหนึ่งผมได้เรียนรู้ว่า ไม่มีคุณแล้วโลกมันแย่แค่ไหนอันนี้มีคนฝากมานะ
<laughs>
อุ้ยไอ้แฟงอันนี้มีคนฝากมานะ
เฮ้ยมันจะเสี่ยวไหมวะพี่
ไม่มีคนฝากมาพี่วินฝากมาพี่วินฝากมา
ไม่ไม่แบงค์เอามุมปากได้มุมปากมุมปากเลย
อ๋อ เออแต่พอไม่มีคุณแล้วอะทุกอย่างมันก็แย่หมดเลยครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
คุณอย่าพูดว่าคุณแย่ดีกว่าครับถ้าคุณ
เฮ้ยเขาขับนะเขาชอบนะ
<laughs> บอกว่าไปมีแฟนใหม่แล้วอะคุณไม่ได้แย่หรอกครับ
ฮะ ฮะ
อุ้ยคืออะไรครับ
จะมีแฟนใหม่ได้ไงในเมื่อยังลืมคนเก่าไม่ได้
ก็รู้ว่ามาทีหลังเจ็บทุกครั้งที่คิดไปไกลก็รู้เขามาก่อนฉันไม่ใช่ว่าฉันจะรับไม่ได้โทษครับ
ไม่มี
เออ
ไหนอะ
ไอ้เหี้ย
คุณแค่เหงาอะครับคุณแฟรงค์
ผมไม่ได้เหงาครับ
คุณแค่เหงาอะครับ
ผมไม่เหงาแล้วครับผมมีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครับ
ไม่เหงา
ผมรู้จักคุณมานานผมรู้คุณมันขี้เหงา
เหงา
ขี้เหงาไม่ใช่นะครับ
ใช่เหรอครับ
พี่บามยังไงดีวะพี่
บอกไปดีว่าอยู่กับเพื่อนมันก็ไม่ได้ช่วยให้หายเหงา
อะไรนะ
ในการคิดถึงคุณหรอก
ไม่บอกไปว่ามันไม่เหมือนกัน
ใช่อยู่กับเพื่อนกับอยู่กับคุณมันต่างกัน
เพื่อนอ่ะมันอาจจะช่วยให้แก้เหงาได้บางเวลาแต่แบบ การได้มีคุณอยู่มันดีกว่า
อืม
เอ๊ะหน้าเป็นอย่างนี้วะ แต่ตอนผมเหงาผมก็อยู่กับเพื่อนนะครับแต่มันไม่เหมือนตอนอยู่กับคุณนะครับ
ผมหมายถึงว่าตอนข่มตานอนอ่ะเรื่องราวความสุขที่เราเคยมีความดีเอ้ยความสุขด้วยกันอ่ะมันเด้งขึ้นมาตลอดเลย
ใช่ผมยังคิดถึงการที่แบบไปหาคุณแบบได้ไปกินข้าวกับคุณไป เที่ยวกับคุณอยู่
เฮ้ยมันดี ยาวไป
หมอนของคุณอ่ะผมยังวางไว้ที่เดิมอยู่เลย
อืม โอ้ โห ยังกอดนอนทุกคืน
เสื้อผ้าของคุณอ่ะผมยังเก็บไว้อยู่ในตู้อยู่เลย
ถ้ามันรกตามากคุณก็ทิ้งก็ได้นะครับ
ฮะ
โอ้โห มาเวชู
ผมไม่ได้บอกว่ามันรกผมจะบอกว่าผมอะเก็บไว้
แม่งคมทุกดอกเว้ยเขานะไม่ใช่เรา
บางทีใจเย็นมันก็ต้องอย่างนี้แหละพี่ มันต้องอย่างนี้แหละใจเย็น
ไม่มีอย่างเดียวอะครับที่เหมือนเดิมอะ
อะไรครับ
ไม่มีคุณนะครับ
ก็ไม่มีนานแล้วนะเพิ่งรู้สึกตัวเหรอครับ
ฮะ
โอ้โห
เอามีดแทงกูเลยเอามีดแทงกูเลย
ไม่ก็บอกว่า ตอน7 เดือนนะผมก็ได้เรียนรู้หลายอย่างมันทำให้ผมโตขึ้นจริงๆ
ได้สุดท้าย
คือ เขากำลังมองเองเป็นเด็กในตอน7 เดือนก่อนเว้ยที่เลิกกันอ่ะ
ตลอด7 เดือนมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้จริงๆอะครับ
มาถึงเรียนรู้กับคนใหม่เหรอครับ
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คือเองต้องทำให้เขารู้เว้ยว่าเองโตขึ้นเว้ยตอนนี้คือเขากำลังต้องการคนที่โตเว้ย
งั้น อย่างน้อย ลองแบบมากลับมาคุยกันไหมครับ สักนิดหนึ่งก็ยังดี
ตอนนี้คุยอยู่นะครับอยากคุยเรื่องอะไรอีกอะครับ
เฮ้ยคุณดูก็ช่วยผมดี หมายถึงว่าคุยแบบ มาคุยกันใหม่อะไรเงี้ยครับ
หยุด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 
แต่ใจร้อนนะ
นี่มีฝากมาแล้วว่า
โอ้โหยังไงนี่
จากผมในเวอร์ชันที่โตแล้วเหรอครับ
คุณไม่อยากรู้จักผมในเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้นเหรอครับ
ผมไม่ค่อยอยากเชื่อคำพูดคุณนะครับ2 ปีคุณไม่เคยทำมันได้เลยอะ
ผมจะทำให้ดูผมจะทำให้ดู ผมจะพูดให้น้อยเลย
ผมจะทำให้ดูผมจะทำให้ดู
ผมจะรู้ได้ไงว่าคุณโตขึ้นหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยว
คุณจะโตขึ้นจริงหรือเปล่า
ผมทำให้ดูครับ พูดไปจากใจเลยโอ้ คุยเรื่องลูกของเราพ่อมึงอะพ่อมึงอะไอ้เหี้ยคุยเรื่องลูกของเรา
ขอคิดดูก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ และเรื่องลูกของเราอะครับ
อุ๊ย ไอ้หย
เนี่ยลูกสุพัฒน์
เราไม่เคยมี
า
ลูก
ลูกด้วยกันนะครับคุณไปมีลูกกับใครไว้เหรอครับ
เนี่ยครับ
สวัสดีครับ
ลูกสุพัฒน์อะครับ
มอมหมีสวัสดีครับ
<laughs> มัมมี่
เราไปรับเขาเป็นลูกตอนไหนล่ะครับ
อุ้ย
เอ้ยพัดมึงก็เต้นเกินพัดน้อง
คือให้ใครเรียกอะไรนะครับคืออะไรครับ เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะเมื่อกี้เสียง
บอกว่า
แต่นี้มีใคร
ผู้ชายอะ
เออ
make friend หรือเปล่าครับตรงนี้
อ้าวอย่าพึ่งครับตอนนี้เขากำลังคืนดีกันหวานๆครับ
ใครอะใครอะวะ
พี่แฟรงค์กับแฟนสุดที่รักครับ
ไม่ แต่พี่เข้าใจในมุมเขานะเขาอาจจะ2 ปีที่ผ่านมามันอาจจะแบบ อาจจะมันยังไม่ดีแต่เองต้องให้เวลาเขาคิดนะ เองต้องให้เวลาเขาคิดนะ
เองอย่าใจร้อนนะเองต้องใจเย็นนะ
ได้ครับพี่ได้ครับ สุวัสด์
คือ
เองอย่าเพิ่งพูดไปพูดอะไรเกี่ยวกับการขอคืนดีอ่ะดีนะ
ได้ครับพี่ได้ครับ และอันนี้คุณเข้ามาหาใครล่ะครับ
งั้นก็เดี๋ยวผมพาเราพาชมเมือง
ไม่ได้เข้ามาหาใครครับเข้ามาเฉยๆเดี๋ยวก็ไปแล้ว
โอ้
ให้เราพาชมเมืองอะไรว่าไปจะอยู่เขาอะ
เอ้ยงั้นพี่ไปด้วยกันได้ไหมจะได้ช่วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้
แต่แฟชั่นมันน่ารักอะ
เดี๋ยวเอาแรกแรกพี่มีเหรียญหนึ่งพี่มีเหรียญหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีแล้วพี่แลกไปแล้ว
อยากได้อะไรนะครับ
พี่กูแลกไปแล้ว
ครับอะไรนะ
ไม่ผมมีผมมีผมมี
อยากได้อะไรนะ
อยากได้ตัวไหนถามเลยผมไม่แรก
ผมมี
อยากได้อะไรนะครับ
ไม่ได้อยากได้จากคุณนะครับ
อู้ โอ้โห
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน
ผมมีเยอะนะครับไม่อยากได้จากผมเหรอ
มึงใส่ดีใส่แฟชั่นดิมึงใส่แฟชั่น เออเขาจะได้ตัวไหนจิ้มได้เลย
เคี้ยวลาบูบูไหมครับ
ผมมีเยอะนะอยากได้ตัวไหนไหม
เนี่ยดูดิมันจะ
ดู
ได้ตัวไหน
คุณเลือกได้เลย
เฮ้ยชิโร่ใส่แฟชั่นดิชิโร่
ไม่เป็นไรครับไว้ก่อนดีกว่า
อันนี้พี่บินฝากมานะแต่ถ้าให้โอกาสได้จีบใหม่ก็พอครับเดี๋ยวผมทำให้เห็นเอง
เอ้ยพูดไปแล้วพี่
อันนี้พี่บินฝากมานะ
ไม่เอาสักตัวเลยครับไม่ชอบหรอครับ
อยากได้กระต่ายสีดำอะครับ
โอ้ยแฟงกระต่ายนั่น
ให้
ฮะไอ้แฟงมึงรอนี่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 รอนี่มึงรอนี่เดี๋ยวชิโร่แลกให้
พี่กระต่ายสีดำมันต้องซื้อมันต้องสุ่ม
เออซื้อเถอะไอ้เหี้ย150เอง
ฮะ
โอ้ซื้อให้5 ตัวก็ได้หรอก
โอ้ยแฟงซื้อดิ
ซื้อเลย
ซื้อดิ
ซื้อเลยมึงกดเข้าเว็บดิ
150เอง
มึงเข้าเว็บเลย
เว้ยอย่างเงี้ย
เออ150กับความสุขตลอดไปอ่ะ
เบียร์วันนึง
เออเรื่องเด็กเบียร์วันนึงได้แล้ว
เบียร์กับเหล้าไม่ต้องกิน
คนดูครับ
ให้เว้ย
ตอนเนี้ยเขาวัดใจอยู่เว้ย
คนดูครับ
เอาไปทำไมล่ะ เข้าเว็บกดเลย
มันกดอยู่เปล่ามันนิ่งเนี่ยมันกดอยู่
บอกเขาแป๊บนึงนะครับกำลังซื้อครับบอกเขาแป๊บนึงกำลังซื้อ
แม่ กำลังขอ donate คนดู
ไอ้แฟงกดต้น
คนดูครับขอ donate นะครับคนดูครับ ได้ไหมครับขอร้องแล้วครับ พวกกูไม่เกี่ยวอ้าว ไม่ขึ้น นี่ครับ
เอาอย่างนี้พี่พยายามช่วยอยู่นะพี่พยายามช่วยอยู่
ใช่หรอกระต่ายตามมันคือแฟชั่นนี่หรอ
พวก อะไรกูไม่เกี่ยวโอ้โห โอ้โหมีแต่คนรักไม่บอกอะไรกูไม่เกี่ยวเอ้ยคุณรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณ แต่ว่าต้องเอาไปสุ่มเองนะครับ นี่ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเก็บไงวะพี่ออย
เก็บไปเลยเดินออกเดี๋ยวมันก็เก็บมาแล้ว
เห็นมันอยู่ในที่ครับอ่ะ
กระต่ายอะไรครับอยู่ในที่ครับ
มีอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ก็บอกว่าเซตสาม
อ้าวมันคือกระต่ายที่อยู่ไหล่ผมหรือเปล่า
บอกอยู่
เราไม่ได้กินทุกวัน
ไม่เป็นไรแฟงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนี้ให้โดยเสน่หา
ไม่อันนั้นกระต่ายไม่ใช่อยู่ในตัวครับอันนั้นกระต่ายในเว็บครับ
อะไร
อะไร
บอกไปเลยอันนี้กระต่ายเสียตังค์
อันนี้กระต่ายตัว secret ครับ
เพราะที่เด็ดอยู่ที่ไหนเนี่ย
โนครับ Happy birthday ครับ
ขอบคุณครับ
เปิด
ตัวขาวนะ
เปิดเลย
ตั้งหน่อยครับ
ใช่ไหม
เขาใส่แล้วน่ะ
เอ้ยใครเปิดเพลงแห่นาคเนี่ย
ใช่ตัวนี้ไหม
ไปเกิน
ไปฟาร์มเอาตังค์ให้กู
เฮ้ยตัวนี้ตัวแรนะ ตัวนี้ตัวแรนะ
ตัวแร
ตัวแรนะ
ไม่แต่อยากได้ไหน
เราจะคุยที่นี่เลยปะล่ะหรือเราจะ
ไปแล้ว
ก็คุยที่นี่เลยที่นี่มันก็อยู่กันหมด
ไม่ต้องไป
มาทางนี้ไหมครับมาทางนี้
ไม่เอาแล้วไม่เอา
มีระบบด้วยเหรอ
ขาดพี่
ไม่เอาแล้ว
เอาตัวบนไหล่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
กระต่ายเหมือนกันเนี่ย
เออ
บอกไปเอาใจผมไหมเอาใจผมไหม
ว่าไงน้อง
นี่อะไรพี่
นี่ครับ
เอาเลยเว้ยได้
นี่ครับเอาไปเลยครับ
อ๋อไม่เอาแล้วเก็บไว้เถอะ
ยาก
อันนี้คือกองเชียร์ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวกูโล่งหมดเลยไอ้สัตว์ ไม่แต่ผมไม่ใส่อยู่แล้วไม่เป็นไร นะครับลองใส่ดูได้ไหมครับ อันนี้มันคือตัวแรจริงเหรอพี่บาม
แลตัวแลตัวแล
มันไม่ค่อยออกเหรอ
ใช่ใช่
มันเยอะเกินไปครับ
ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้
ผมไม่ได้ชอบใส่แฟชั่นเยอะขนาดนั้น
ไปเล่นกันถึงตายเลยแกเอ้ย
แต่ก็น่ารักดี
เพลงมาเลยเพลงมา น่ารักนี่หมายถึงแฟชั่นหรือคนให้นะครับ
แฟชั่นครับ กระต่ายมันน่ารักดี
เหมือนคุณเลยบอกไหม แล้วต้องสวยที่แบบ
กูเอามีดแทงเลยได้ไหม
คนให้ก็น่ารักนะครับ ในบัตรใส่เสียกาโชว์บัตรหน่อย
ไม่กู
โอ้รูปขาวครับไปใส่มา
จะฟาร์มของก่อน เหงาไอ้เหี้ยให้เขาให้กูไปดูของเขาไง
แต่ไม่เป็นไรครับผมตั้งใจจะให้ครับ
มึงอาจจะเอาไง
ครับน่ารักดีครับ
หมายถึงคนให้
มึงไม่บอกว่าเหมือน
แฟชั่นครับแฟชั่น
ควย ไอ้เหี้ย
เดียวเลยแฟรงค์
มันจะพอจะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาสัก1%ไหมครับ
คุณเอาแฟชั่นมาซื้อใจผมเหรอครับ
ไม่ได้ซื้อใจครับ แต่ผมแสดงให้ดูว่าผมอะตั้งใจให้ครับ
งั้นคุณเอาคืนก็ได้ครับมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการนะครับ
ฮะ
อยากให้คุณเปลี่ยนตัวเองผมไม่ได้ต้องการของนอกกายเลยครับ
ไม่ครับ อันเนี้ยคือผมแสดงถึงการที่ผมเปลี่ยนคือผมตั้งใจผม
ใช่ครับ
ไม่ครับเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมครับ จนกว่าผมจะเห็นว่าคุณเปลี่ยนตัวเองได้จริง
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ว่าไงครับพี่ ว่าไงครับพี่ ไปครับพี่เนี่ยเดี๋ยวพวกผมออกไปแล้วพี่ เจอกันเมืองหลังเลย
เดี๋ยว <coughs> มันได้เวลาที่โอมต้องไปแล้วนะครับ
เวลาแฟนเดี๋ยวพี่ประชุมแทนเองเองอยู่นี่
เองอยู่เหอะเดี๋ยวพวกพี่ประชุมกัน
เดี๋ยวพี่ประชุมเอง
เดี๋ยวพี่แชร์จอให้ไปเถอะ
เออเดี๋ยว
ไปพวกเราไปกันเถอะก่อนที่พี่จิ๋วจะลงทันไป เองอยู่เถอะพวกพี่ไปเอง
เดี๋ยวแล้วถ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเวลา
ไม่มึงตอนนี้เขามึงบอกว่า
ไม่เขาเข้ามาหามึงมึงก็อยู่ไปดิ
มึงบอกดีว่าไม่เป็นไรครับ
เอาพี่
คุณสำคัญกว่าแก๊ง
ฮะ โอ้ ลุงมารู้ลุงตายแน่เลย
เฮ้ย
ไม่มีใครรู้พวกพี่
ที่นี่ใครรู้รู้กันแค่ตรงนี้
เออ ลุงแม็กก็ไม่อยู่
เอามึงเสียคะแนนติดลบนะถ้ามึงหายไปอ่ะมึงอาจจะไม่เจอเขาแล้วนะเว้ย
เขามาหาแล้วเว้ย
เขาอาจจะไม่รับ add เฟซมึงนะเว้ย
เออ
พี่แต่พี่ฟังนะ แล้วถ้าครั้งหน้าถ้าลุงแม็กเรียกจริงแล้วผมบอกอ้าวแล้วเขาพูดว่า อ้าว แล้วไหนบอกว่าเราสำคัญกว่าแก๊งเห็นไหม
ลุงมึงไม่ตื่นหรอ
ไม่ลุงยังไม่ตื่นโหเองก็รู้
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแบงค์เมาเขาด้วยไงวะ
อะไรพี่
ถ้ามึงไปตอนนี้ความหวังที่มึงสร้างมาเมื่อกี้จะแตก
เฮ้ยโทรได้ปะเนี่ยพี่
มึงมานี่ดิแบงค์มาดิ
ครับพี่
พี่ฟังนะถ้าเราทำอะไรสักครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ มันต้องทำไปเรื่อยๆนะพี่ มันไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวนะ
มึงจะให้เขาเป็นที่สองเหรอ
โอเคพี่ฝากประชุมแทนด้วยนะ
ไม่พี่เข้าใจในสิ่งนั้น
ไม่ครั้งนี้ให้เขาเป็นที่หนึ่งได้แต่ครั้งหน้าถ้ามัน
พี่เข้าใจ
ตัวก็ต้อง
คือครั้งนี้มันก็พูดตรงมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมันไม่ได้แบบอะไรเยอะมันแบบสามารถต่อกันได้ ประชุมแก๊งลุงแม็กยังไม่ตื่นพี่ตียังไม่ตื่นเลย
มึงคิดดู ลุงแม็กเขาจะเห็นยังไงว่ามึงเล่นเกมแบบไม่มีความสุขกับเล่นเกมแบบมีความสุขลุงก็จะเห็น
แฟงฟังพี่นะแฟง ฟังพี่นะ
ไปคนมาละ
หนังสือเล่มเดิมอ่ะมันจบแบบเดิมแน่นอนเว้ย
ไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนเดิมเล่มเนี้ย
แต่ความรักมันไม่ใช่หนังสือ เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับปรุงตัวเองได้ทุกครั้งที่มีโอกาสเพราะฉะนั้น
เองสามารถเขียนต่อไปได้เว้ย นั่นไลฟ์โค้ดชอบไป
เหี้ยคมจัด
เหมือน
โอ้โหดิสเลยเว้ย
โอ้โหเหมือนโดนชกซ้ายชกขวาตอนเนี้ย
ไม่เอางี้พวกเราไป
ไม่ไหวกันอ่ะ
ไปประชุมเมืองหลัก
เอา TikTok หรือเปล่าวะ
พี่ก็หวานรอเลย
แฟมก็อยู่ไปเลย
สู้ๆครับ
อ้าวเดวิลยังไง
เป็นผมอยู่นะ
โอเคครับเดวิล
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆครับพี่
ไปเลยไปเลย
สู้ๆ
ไปแล้ว
พี่แฟง
มึงรู้ไหมเนี่ยที่เขาให้
คือพี่ๆเขาบอกว่าเดี๋ยวประชุมแทนให้อะครับ แล้วเดี๋ยวเขามาบอก
มึงเห็นที่แขนกูไหม มึงเห็นที่คอกูไหมเนี่ยที่เขาให้ตั้งตัวมา50,000กูสั่งกูเลยเนี่ย
ยอดจริงไอ้เต๋ได้ไหม ยอดจริงพี่กู
ผมว่าควรคุณไปประชุมนะ
เหี้ยอะไรที่มันรู้ดีมึงอะ
หึ
คุณควรไปประชุมนะ
เมืองไหนกูต้องสั่งก่อน
คือวันนี้เรื่องประชุมมันยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ
ความง่ายผมคิดแต่นานมันเปื่อยเว้ย
ไอ้ครอบครัวที่นี่
น่าจะเท่าฟรีดอมมาพี่10ไม่10
คุณไม่ไปประชุมคุณจะไปทำอะไร
ผมจะอยู่กับคุณนะครับ
ไม่แต่เราต้องไปที่นู่นยังนี่
ที่นู่นไปทำเหี้ยอะไรเอาไม่ไปแล้ว
เขาบอกไป
พี่จิ๋วพี่จิ๋วตามแล้วพี่จิ๋วตามแล้วพี่จิ๋วตามแล้วไปเลย
ไปอ่ะกูอยู่เนี่ยแหละ
เออไปก่อน
ตามเหี้ยอะไรล่ะ
ไปจกยาไปจกอะไรกันไหมครับ
ชวนไปจกยา
ใช่ใช่ครับใช่
ไปดิไปไป
นะครับมันนี่ครับมันนี่
ไม่อุ้มไม่ได้เหรอ
ไม่รับหน่อยครับ
ทุเรศแฟง
อ๋อไม่ใช่กดผิดครับ นี่รถอยู่นี่ครับ